สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้พามาดูอ้วนกับแม่ทำงานอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ ที่เมื่อวานคุณแม่กับอ้วนได้ทำวีรกรรมไว้ <laughs> ให้ควานว่ายน้ำตามนะคะ วันนี้ไม่ให้ลงน้ำนะคะ พาไปเดินป่าแทนค่ะ ลงน้ำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเตลิดเหมือนเมื่อวานนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะ วันนี้หามุมถ่ายคลิปวิดีโออีกแล้วค่ะ เข้าป่านะคะ อันนี้อยู่ฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางสระแดงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเดินตามไปค่ะ ควานไม้นะคะ ขี่แม่วงเดือนนะคะ ควานสอนเดินตามนะคะ มีสุนัขที่บ้านมาด้วยนะคะ ชื่อเห็ดหอม <laughs> นะคะ เดินตามกันไปค่ะ ช่องเราคลิปไม่ค่อยน่าตื่นเต้นนะคะ วันวันหนึ่งก็จะทำแต่งานอย่างเงี้ยค่ะ ตามติดชีวิตอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ค่อยได้ไปไหน แม่วงเดือนคือไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วค่ะ นอกจากทำงานแล้วก็มัดไว้ที่กกหลักนะคะ ลงน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลามีงานของทางโครงการนะคะ ส่วนอ้วนนั้นก็อยู่ที่ควานสอนนะคะ ว่าเวลาทำงานเสร็จนี้ควานจะพาไปไหนนะคะ แต่ส่วนมากแล้วควานก็จะเอาไปผูกที่กกหลักนะคะ นอกจากนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง สมมุติว่าวันไหนที่ควานสอนขยันนะคะ อยากจะพาอ้วนไปเดินออกกำลังกายหรือออกไปไหนแล้วก็จะถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะคะ ถ้าไม่มีวันนั้นเราก็จะถ่ายแค่เนี้ยค่ะ ช่วงทำงานให้ดูกันนะคะ ว่าแต่ละวันเขาทำงานยังไงอะไรยังไงราบรื่นไหมนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ ไม่ได้มีช่องใหญ่มาแนะนำให้นะคะ แล้วก็การติดตามหรืออะไรอาจจะไม่ขยับเขยื้อนขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังค้างอยู่ที่ 1,000 นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราทำด้วยใจนะคะ
อุ้ยนานเนาะปวดซีจีให้โดเลย
เพราะว่า FC ก็เรียกร้องมาอยากให้ทำคลิปของบุญเหลือนะคะ
ฮะ
แล้วก็ทำคลิปของบุญเหลือ แล้วก็คุณแม่วงเดือนให้ FC ได้ดูกันนะคะ
อย่าพูดเด้อก่อนง่ะ นู่นไปรอข้างหน้าเลยก็ได้ก่อนนะ
เราทำด้วยความเต็มใจค่ะ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้กำลังใจตัวเองค่ะ ถึงคนติดตามจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้น เราก็สนุกสนานกับงานที่เราทำนะคะ ยังไงเราก็มากับควานอยู่แล้วค่ะ ทุกวันค่ะ เวลาพาแม่วงเดือนมาทำงาน ก็มาด้วยกันอยู่แล้วค่ะ ก็ใช้โอกาสนี้ถ่ายคลิปเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ การทำคลิปไม่ค่อยจะน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ด้วยค่ะ การโปรโมทคลิป การแต่งหน้าคลิป หน้าปกคลิปอะไรเงี้ย คือทำไม่เป็นค่ะ ก็อัดมาแล้วก็เอามาลงเลยนะคะ คือแบบเพียวๆเลย <laughs> ไม่มีการแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ อยากให้ FC เข้าใจตรงนี้นะคะ เหมือนกับช่องอื่นนี้เขาจะมีแบบ อะไรที่แปลกใหม่นะคะ คือเราไปเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้นะคะ เราเป็นยังไงเราก็เป็นของเราอย่างนั้นนะคะ คือ ก็ไปตาม สถานการณ์ของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็มาปล่อยกินยอดไผ่ตรงนี้นะคะ คุยเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะคะ อยากให้ FC เข้าใจช่องของเรานะคะ นี่ค่ะ ดูไปดูมาแม่วงเดือนก็ไม่ใช่ว่าจะผอมมากอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่แม่เป็นช้างสองท่อน ไม่ใช่ ไม่ภาษาควานช้างนะคะ ที่ได้เรียกกันอะ มันเป็นช้างสองท่อนค่ะ คือช้างตัวสูงนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะผอมเกินไปนะคะ คือหุ่นเขามาอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วก็พยายามบำรุง นี่ ช่างกล้องของเรา ช่างอัดภาพอัดวิดีโอของเรา ของงานของอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ต้องส่งด้วยกันค่ะ ต้องอัดคลิปประมาณ2คลิป แล้วก็รูปภาพประมาณ10อัพขึ้นนะคะ ว่าทางโครงการของเราก็คือมีการประกวดรูปภาพ แล้วก็ประกวดคลิปว่า คลิปของช้างเชือกไหน ดูดี สวยงาม รูปภาพเชือกไหนสวยงามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีรางวัลให้ เป็นรางวัลประจำเดือนนะคะ คือต้องทำให้คนที่ได้รางวัลชนะเลิศคือ ต้องทำ ของเดือนเดือนนี้คือให้สวยให้สมบูรณ์แบบทั้งเดือนนะคะ ไม่ใช่ให้สมบูรณ์แบบแค่วันเดียวนะคะ อย่างเดือนที่ผ่านมา บุญเหลือกับแม่วงเดือนก็ชนะรางวัลการถ่ายคลิปนะคะ จากทางโครงการของเรานะคะ ไม่รู้ว่าเดือนนี้จะได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ มีงานมีเงินนะคะ กินยอดไผ่ค่ะ ยอดใบไผ่นะคะ เหยียบแล้ว <laughs> มองไม่ค่อยเห็นอ้วนนะคะ อ้วนจะนิ่งมากเลยวันนี้สงสัยนอนไม่อิ่มนะคะ หน้าคงสงสัยยังไม่ได้ล้างนะคะ เดินผ่านไป <laughs> ตัดไปตัดมากับช่างภาพของเรานะคะ ควานไม้นะคะ ดู ได้แต่ดากนะคะ FC ยังกินอยู่ค่ะ สงสัยจะหิวนะคะ อ้วนของเรา คือไม่ดิ้นไปดิ้นมาค่ะ วันนี้ อ๋อ สงสัยน่าจะเป็นผลจากเมื่อวานนะคะ ที่แม่วงเดือนพาว่ายน้ำข้ามสระไป อะไรประมาณนี้น่าจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาควานสอนพามาหาแม่วงเดือนก็อ้วนยังทำหน้าแบบง่วงนอนอยู่เลยค่ะ สงสัยถูกบังคับนะคะ ถูกปลุกหรือเปล่า <laughs> สงสัยจะเพลียนะคะ ดูช่างกล้องของเรา ช่างภาพของเรานะคะ ตั้งใจในการทำคลิปมากเลยนะคะ เราถ่ายคลิปอย่างนี้เราก็ได้เงินนะคะ เราส่งทางโครงการนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่าย เหมือนเมื่อวานเห็นไหมคะ เตลิดเลยค่ะ อันนี้ถ้าได้เตลิดนี่หนักกว่าอยู่ในน้ำอีกนะคะ ดูควานสอนนะคะ ชิลมากไหมคะ มาเหมือนไม่ได้มานะคะ ลูกสาวมาด้วยคราวนี้ลูกสาวหลาควานไม้นะคะ วันนี้โรงเรียนหยุด1วัน คุณครูไปอบรมนะคะ หอบกระเตงกันมาด้วยนะคะวันนี้ เห็ดหอมนะคะ
อันนี้มันชื่อไอเห็ด ไอเห็ดมันลุกมาจากป่า เขาไปเก็บเห็ดเขาเลยตั้งชื่อให้มันไอเห็ด <laughs> อันนี้ชื่ออะไร ชื่อป๊อปปี้ เพราะป้าเขาชอบนักร้องชื่อพีทูวัน ผู้หญิงคนนั้นเขาชื่ออะไร ป๊อปปี้ไหนลองเพลงก่อน เธอมีเขาอ๋อพูดว่า โอ้ยสู้เตะไม่ได้เลยอะ
<laughs> ลูกสาวงงนะคะ
ลาเรือนักร้องนี่น้องอ้วมวยโบนอะไรกันนะโอ้ยเต้นนะครับบนน้องอ้วอ้วมวยโบนเลยแม่ก็เราพูดไอ้
แต่ ควานสอน ควานมาเป็นคนตลกค่ะ
โอ้ยตากระเมนกูกับตัวเมนก็
แต่เวลาเครียดนี่น่ากลัวนะคะ <laughs> เวลาตลกก็ตลกค่ะ เวลาซีเรียสนี่
เดินกูตัวมวยโบนไหนเลยเวลาพูดพูดเนี่ย
ตัวใครตัวมันค่ะ
อาณาต้นอาณาจักรไอ้
เห็ดหอมนี่เป็น หมา เป็นหมาอะไรนะคะ เพื่อนสนิทของบุญเหลือนะคะ แต่ก่อนตอนที่บุญเหลือยังไม่ได้แยกกับแม่นี่ เห็ดหอมจะไปนอนเฝ้าบุญเหลืออยู่ที่นั่นทุกวันเลยนะคะ คือแต่ก่อนควานไม้ต้องไปที่โรงช้างใช่ไหมคะ เพราะว่าผูกสองแม่ลูกไว้เนาะ เห็ดหอมก็จะตามไปด้วยนะคะ ก็จะไปนอนรออยู่นั่นแหละค่ะ ไปเล่นกับบุญเหลือ บุญเหลือไม่กล้าเตะนะคะ คือทำเป็นหยอกกันนะคะ ช่วงนั้นไม่ได้อัดคลิปนะคะ ไม่งั้นก็คงจะได้คลิปมาให้ FC ได้ดูเขาหยอกกันในเชิงแบบ
อะไรลูก
เพื่อนหยอกกันอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ใช่ว่าจะจริงจังแบบจะเตะกระเด็นอย่างเงี้ยนะคะ คือทำเป็นหยอกกันนะคะ ระหว่างบุญเหลือแล้วก็เห็ดหอมนะคะ เป็นเพื่อนกันมานะคะ ตั้งแต่อ้วนยังไม่แยกนะคะ อ้วนก็เลยไม่ค่อยมีปฏิกิริยากับเห็ดหอมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเจอกันมา บ่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ กินน่าอร่อยมากนะ <laughs> หวาน ยังตามมาตรงนี้อีกนะคะ เก็บทุกรายละเอียดค่ะ <laughs> ตรงไหนสวยภาพไหนสวยนะคะ ควานเรานี่ทุ่มเทกับงานมากนะคะเนี่ย จ้างร้อยเล่นเป็นล้านนะคะเนี่ย ดูลูกชายของเรา ละมุน ทำหน้าเหมือนจะหลับเห็นไหมคะ FC หน้าตาเคลิ้มๆ บรรยากาศก็แบบลมด้วยนะคะ ลมอ่อนๆ ลมเบาๆ อย่างเงี้ยค่ะ ลมหน้าหนาวนะคะ นี่ช่วงเช้านี้ก็ฝนปรอยๆด้วยนะคะเนี่ย ก็ทำหน้าเหมือนแบบ ง่วงนอนนะคะ เฮ้ย บักอ้วน บักงาใหญ่ บักงายาว งายาวเร็วนะคะเนี่ย ดู มองข้างหลังนี่เหมือนกันมากเลยนะคะแม่กับลูก ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ